เตรียมของขวัญอะไรรับขวัญหลานไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับน้องเอลิเซียนะครับ ลูกของทางโน้ตวิเศษนะครับแล้วก็แพทริเซียกู๊ดนะครับล่าสุดเนี่ยคุณชมพู่อารยาในฐานะ พี่สะใภ้ใหญ่ของบ้านนะครับจะเตรียมของขวัญและโมเมนต์อะไรไว้รับขวัญหลานนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวครับครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์เนี่ยครับที่ล่าสุดเนี่ยมีการต้อนรับสมาชิกคนใหม่ในบ้านครับอย่างน้องเอลิเซียนะครับลูกสาวของแพทริเซียกู๊ดกับโน้ตวิศรุตนั่นเองครับที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกได้ไม่นานนี้นะครับ ปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมมีโอกาสไปเจอกับคุณแม่ป้ายแดงนะครับก็คือคุณแพทริเซียกู๊ดและที่หลายคนอยากได้คำตอบก็คือคุณป้าป้ายแดงอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณชมพู่อารยาในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์ Long Live Love นั่นแหละ จึงได้เข้าไปสอบถามนะครับถึงโมเมนต์ในการที่จะรับขวัญหลานสาวเนี่ยเตรียมอะไรไว้เปิดเผยถึงความแสบของสามพี่น้องอย่างสายฟ้าพายุและน้องเกลนะครับที่ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับต้องถอนหายใจเบาๆเลยครับคุณผู้ชมถามว่า วันนี้ นอกจากเป็นคุณแม่แล้วต้องเป็นป้าแล้วนะมีหลานแล้วรู้สึกยังไงนะครับคุณชมพู่ก็บอกยินดีด้วยคุณย่ามีหลานเป็น10 กว่าคนแน่นี่แล้วถามว่าครอบครัวเนี่ยมีการรับขวัญหลานอะไรยังไงไหม คุณชมพู่บอกว่าก็มีรับขวัญพอประมาณตามธรรมเนียมนี่นะครับคืออะไรไม่รู้ครับตามธรรมเนียมก็น่าจะ นิดๆหน่อยๆนะครับแน่นอนว่า ต้องเล่นใหญ่อยู่แล้วแหละต้องจัดใหญ่อยู่แล้วแหละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่ใครติดตามข่าวก็จะทราบดีว่าตอน พี่สายฟ้าพี่พายุน้องเอบิเกลเนี่ยก็โอ้โหได้เห็นกันไปนะครับแต่นี่เดี๋ยวคงจะมีการเปิดเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันครับ